บางทีเราทุกคนก็ต้องการกำลังใจเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวันใช่ไหมคะ คำพูดดีๆ ที่ช่วยให้เรารู้สึกปลอดภัย และมีแรงก้าวต่อไป วันนี้พิมมีของขวัญให้ทุกคนกันค่ะ นั่นก็คือ เจ็ด Wallpaper สำหรับ เจ็ด วันค่ะ ที่จะช่วยเติมพลังให้หัวใจของคุณค่ะ โหลดไปใช้แล้วมาส่งต่อพลังบวกด้วยกันนะคะ มาเริ่มวันแรกของสัปดาห์กันค่ะ Wallpaper สำหรับวันจันทร์นะคะ Start fresh every day with a heart full of hope ไม่ว่าคุณจะมีสัปดาห์ที่แย่แค่ไหนในเมื่อวาน ซึ่งมันเป็นอดีตไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เป็นโอกาสให้เริ่มต้นใหม่ได้เสมอค่ะ ลองหายใจเข้าลึกๆ แล้วบอกกับตัวเองว่า พร้อมแล้วสำหรับวันใหม่ ทุกอย่างจริงๆ ก็เริ่มต้นที่ใจของเราเองค่ะทุกคน เรามาต่อกันด้วย Wallpaper สำหรับวันอังคารกันค่ะ Every problem has a solution just move forward บางครั้งปัญหาก็เหมือนภูเขาสูงชันที่เรามองขึ้นไปเรารู้สึกเหนื่อยล้าใช่ไหมคะ แต่รู้ไหมคะว่าถ้าคุณก้าวไปทีละก้าวไม่ต้องรีบ โฟกัสอยู่กับช่วงเวลาปัจจุบัน ดื่มด่ำไปกับมัน คุณก็จะไปถึงจุดหมายได้เหมือนกันค่ะ เพียงแค่คุณต้องเชื่อในตัวเองนะคะ พิมเคยนั่งคิดหาวิธีแก้ปัญหาเรื่องหนึ่งอยู่ค่ะ คิดยังไงก็คิดไม่ออกค่ะ จนพอได้นั่งสงบนิ่งอยู่กับตัวเองได้ทำสมาธิ อยู่ดีๆ ก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาเลยค่ะ ถัดมาจะเป็น Wallpaper สำหรับวันพุธค่ะ Success starts from taking action ทุกความสำเร็จไม่ได้เกิดจากความโชคดีเสมอไป แต่ในบางครั้งมันเริ่มจากก้าวเล็กๆ ที่คุณเลือกจะลงมือทำในวันนี้นั่นเองค่ะ ลองเขียนเป้าหมายเล็กๆ ของคุณลงไปแล้วเริ่มจากจุดนั้นนะคะ ถึงแม้จะเป็นเป้าหมายเล็กๆ แต่รวมกันเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ค่ะ ไม่มีอะไรไกลเกินเอื้อมถ้าคุณเริ่มต้นลงมือทำค่ะ ไปกันต่อที่ Wallpaper สำหรับวันพฤหัสค่ะ There is no need to rush, everything will come at the right time. ไม่ต้องรีบ เพราะทุกอย่างจะมาถึงในเวลาที่เหมาะสม เคยรู้สึกไหมคะว่าเรากำลังตามหาคำตอบจากชีวิต ไม่ว่าด้านไหนก็ตาม แต่ยิ่งวิ่งหาเท่าไหร่ มันยิ่งดูห่างออกไปค่ะ จริงๆ แล้วชีวิตก็เหมือนคลื่นทะเลค่ะ ทุกอย่างจะพัดมาหาเราในเวลาที่มันควรมา ในเวลาที่เหมาะสมค่ะ จงเชื่อมั่นในจังหวะชีวิตของตัวเองนะคะ มาดู Wallpaper สำหรับวันศุกร์กันค่ะ Believe in yourself and the world will believe in you. เชื่อมั่นในตัวเองและโลกจะเชื่อมั่นในคุณ ถึงพิมพ์จะไม่ได้รู้จักคุณเป็นการส่วนตัวนะคะ แต่พิมพ์ยังเชื่อในตัวคุณและศักยภาพที่คุณมีเลยค่ะ คุณมีพลังมากกว่าที่คุณคิด ถ้าคุณเริ่มต้นด้วยความมั่นใจ โลกก็จะสะท้อนความมั่นใจกลับมาหาคุณ ลองยิ้มให้ตัวเองในกระจกแล้วบอกกับตัวเองว่า ฉันเก่งพอ ฉันดีพอ และฉันก็คู่ควรกับสิ่งที่ดีๆ ค่ะ เราเดินทางมาถึงวันหยุดแล้วค่ะ Wallpaper สำหรับวันเสาร์ Make today the best because it's your best opportunity ทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพราะมันเป็นโอกาสที่ดีที่สุดค่ะ เมื่อวานเป็นอดีต พรุ่งนี้ยังมาไม่ถึง สิ่งที่เรามีคือวันนี้ค่ะ ถ้าคุณอยากบอกรักใครให้ทำเลย ถ้าคุณอยากเริ่มต้นทำอะไรใหม่ ให้ลงมือทำเลย ในทุกๆเช้าที่คุณตื่นนอน เป็นการบอกคุณว่าคุณยังมีชีวิตอยู่ค่ะ นั่นคือโอกาสที่จะได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ สิ่งที่มีคุณค่า ใช้วันนี้ให้ดีที่สุด เพราะมันคือของขวัญที่คุณได้รับค่ะ และสุดท้าย Wallpaper สำหรับวันอาทิตย์ค่ะ Never stop dreaming because dreams are the driving force that move life forward. อย่าหยุดฝัน เพราะความฝันคือแรงขับเคลื่อนให้ชีวิตไปข้างหน้าค่ะ อย่าปล่อยให้โลกทำให้คุณลืมฝันของตัวเองนะคะ ไม่ว่าฝันของคุณคืออะไร จงรักษามันไว้นะคะ เพราะมันคือเชื้อเพลิงที่ดีต่อหัวใจเรา วันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้ อย่าลืมหาเวลาพักผ่อนหัวใจ แล้วก็ร่างกายของเราเพื่อที่จะพร้อมเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่อย่างสดใสนะคะ ขอให้คืนนี้คุณได้ฝันดี แล้วก็ตื่นมาพร้อมแรงบันดาลใจใหม่นะคะ หวังว่า Wallpaper เจ็ด วันนี้จะช่วยเติมพลังบวกให้กับทุกวันของคุณนะคะ ใครชอบอันไหนคอมเมนต์บอกพิมพ์ได้เลยค่ะ หรือถ้าใช้แล้วรู้สึกยังไงมาแชร์กันได้นะคะ คุณอาจจะเลือกแค่รูปเดียวแล้วใช้ทั้งสัปดาห์ หรือจะสลับใช้ Wallpaper ก็ได้นะคะ สามารถดีไซน์การใช้งานตามความชอบได้เลยค่ะ อย่าลืมเข้ากลุ่ม ไลน์ ที่พิมพ์ใส่ไว้ในใต้ description นี้นะคะ ทุกคนก็จะได้รับอัปเดต หรือว่าบางครั้งถ้าพิมพ์ทำพวกแนว Digital Products มาแจกทุกคนพิมพ์ก็จะเอามาลงไว้ในกลุ่มนี้นะคะ ไว้เจอกันในกลุ่มนะคะทุกคน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีค่ะ